คน คนรุ่นให้มาเท่ไงรุ่นให้มาเท่
เออ
คนเกี่ยวก็ขึ้นมาเท่เกี่ยวหมู มาเท่จะเยอะ เกี่ยวอะไรก็รู้มาแล้วดอก
เออ
จะได้คนลงเดียวอีกรอบนึงอยู่
อ่ะอันตอนนี้ ลุงจะอันจำบ่ฮึใดเซาซ่องใดไรละพัก
เรา หมื่นห้าเนี่ย
หมื่นหาจักไรนี่
เขาว่า เขาเกี่ยวสีแล้วว่าเปลี่ยนไหล
โอ้
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
แพงอยู่แต่ว่า มันจะเช่าทีตัวนั้นน่ะมันก็เลยว่าเอาปลูกมันไปเที่ยงนำ
มึงคือมาบอกเสียเลยโสมาน้ำอายุบู เออ
ไปครับ
ทีมงานรถจมนี่ทีมงานดีใจนะคะดีใจ
พี่กายกับลุงถ้ำเขาก็เศร้า หน้าพญาหน่อย
ไอ้ดมสิมายำไดสัน
พญาหน่อยสักไล่
น่าอยู่นี่ขี่รถมาทั้งสวนมันเห็นน้อม
เศร้าทุกพูนป่ามัน
เห็นทะเลจอดเลย
ทุกทุกคนแบบ
มันเห็นน้อมล้านยางไหม
หกพัน
ล้านยางมูมูสี่ เออ
แล้วมันง่ายน้ำแน่มันอย่างนี้
ขี่ เออขี่เข้ามาเห็นแบบตอนแท้แล้วไปเศร้าอะไรมาเอาโน่น
แล้ว
ทีมงานกำลังตัดต้นยูคาอยู่ค่ะป้าเฮาซับปะเลอะน้ำหนะ
โอ้เดี๋ยวจะลงไปกันเลยครับ
เขาจะรถมาหลากอยู่
ไปเบิ่งก่อนแล้วเนาะไปเบิ่งหลาดเล่าก่อน ต้อง ต้องมาเบิ่งหลาดเล่าก่อน ไม่โคเลยไม่โคเลยเข้ามาดึง
โอ้ใครครับ โอ้สวัสดีครับชาติเจริญทรัพย์โอ้
โอ้สวัสดีค่ะอยู่กับผมนะคะนี่
ไม่ใช่โอ้
โอ้ย กินข้าวยังไม่อิ่มเลยค่ะต้องรีบวางช้อนมานี่
ตายแล้ว
เห็นคนอื่นลำบากแล้วมันชื่นหัวใจ อ๋ออันนี้เขาเปิดฤดูกาลด้วย ด้วยด้วยภาพแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะ โอ้กระแทกกับหกอุบาทอุเบีย
เขารถรถไปก็อยากไปถ่ายน้องไปชมนะครับแต่ว่า ไปก็ได้
เออนะครับนะ รถจมนี้เจะของมาได้สดเลยนะพี่น้องนะ
เดี๋ยวตกเทรนนะ
ไม่ยอมขุดเลยนะ
เดี๋ยวตกเทรนมาเลยจัดให้เลยครับสดๆกันไปเลยวันนี้
เออ น้ำด้วยนะพี่น้องนะ ต้องสูบไหมนี่พี่น้อง
เล่นอะไรไม่รู้ครับมาเล่นจมน้ำอีกนะ
นั่น เฮียหมูบอกว่า บอกให้เทตั้งนานแล้วเจ้าของเขาอยากได้ช็อตเด็ดเขาไม่ยอมเทข้าวนี่เขาบอกงี้นะ
ที่แรกก็ ข้าวก็ยังไม่เต็มทุ่งเท่าไหร่นะครับแต่ได้หน่อยเดียวก็เต็มเต็มครับ
นี่แหละเนาะเนาะเนาะ
เออมาทำไมครับ
คุณคิดยังไงนี่ฮะ
ทำไมไม่เอารถมา
โอ้
ฮะ
รถมีว่างเกี่ยวข้าวอยู่
อ๋อ
อืม
โอ้รถเกี่ยวข้าวก็ไปเกี่ยวข้าววะมาทำไม ไปไปเกี่ยวข้าว
เขาส่งข้าวมีสายรายงานเนาะก็รีบมาช็อตเด็ด
โอ้
มีเกี่ยวข้าวไม่ร่อนเลยนี่
ไปไปไป ฮะมันจะร่อนได้ไงรถมันเสดือดตายไปแล้ว
นี่แหละ
เราเราบอกเกี่ยวข้าวไม่สะอาดครับมันเกี่ยวไม่สะอาดหรอกพี่น้องมันจะจมครับผมก็ยกคอ
ลูกน้องเยอะมันมันมีผลดีตรงนี้แหละ คุณกั้นครูอะไรเหรอคะ คุณกั้นคันเทเหรอคะ
ก็
เอามาใส่หัวจัง
สระน้ำครับอยู่ปลาพี่น้องนะท่อพญานาคสิบนิ้วของเราครับ
เออ
จัดไปนะ
ท่อมาสูบน้ำด้วยนะ อู้
โอ้ โอ้อามา
ท่วมแตนท่วมแตน
โอ้
เฮ้ย
ง่ายดีพี่น้อง
เหลืออีกหน้าเดียวนะพี่น้องไม่เสร็จ
โอ้หน้าเดียวนี่ครับก็บอกว่าหน้าเดียวเสียวทั้งวันครับใช่ไหม้ตลอ
เฮ ย คุณมาจมหน้าเดียวล่องกลางพอดีเลยนะ <laughs> อันนี้มันล่องกลางนะนี่
ใช่ไหม หน้าเดียวนี่ ฮะล่องกลาง
เออล่องกลาง
โอ้ยเขาเรียกว่าห่องกลาง
บ้านฉันเรียกล่องกลางเนาะเดี๋ยวคนลาวคนไทยไม่ฟังไม่ออก
อ๋อ ตายแล้วสอเราเรียกล่องกลางครับ
ข้าวสวยด้วยนะนี่
เอาฮึดฮึดเอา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 
<laughs> นี่แหละ
มันบอกว่าสอมือบอลว่างไหนพี่พี่เดี๋ยวตกเทนเดี๋ยวตกเทนนะ
อย่าตกเทรน มันเป็นแฟชั่นแฟชั่น
มึง มึงอยากตกเทนไหม
เป็นแฟชั่นเด้อ
อยากได้ไหม น้อง โอ้สงสารว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
นี่จมสายพานหมดเลยค่ะนี่ แท่นเครื่อง แท่นเครื่องนี่ยอมหายค่ะ
ยังไงก็เหนื่อยครับ
มิดเลยนะ
ต้องซีเรียสครับพี่น้อง
แท่นเครื่องนี่มิดเลย มิดสิมิดมิด นอตุ๊กตาบริไซให้ว่ามันหลุดหาย
บัวใส่
อืม
ไม่เบา เดี๋ยวไล่เบาเนาะ
อะไรเบาอะไรเบาขนาดว่าอะไรเบายังจมเลยมันมันหนักย้อนอันลูกพี่เต็มรถซื่อๆดอก
ว้า
ซับเปลือว่าอัน กินข้าวพันอิ่มอยู่ต้องทิมซ่อนฝ้าวมาเพิ่นว่าอืม
นะผู้ใดบอกมัน
ฝ้าวมาซอยเพิ่นว่า
ฮะ บอกผู้ใดผู้ใดโทรบอกมัน
จากแล้วเพิ่นสิได้โทรบอกเนาะ
นะ โอ้
มันก็สิเห็นโพสต์ตัวเนาะ
แย่อยู่
โพสต์คนดังเนาะ
ฮะ เออเอาเอาเอาสู้เขาสู้เขา
นี่ค่ะอันดับแรกก็ต้องขุดค่ะขุดก่อนนะคะ
เอาผมกวนกันหน่อยดิ
ขุด
มึงจะลงขึ้นเนี่ย
แล้วก็ปั้นน้ำไว้รอบๆแล้วก็ สูบออกไม่สูบก็สะออกนะคะ
นี่ครับก็ รถแรงจอดอูนะครับรถหรูจอดบ้านนะครับ
อืม
ส่วนรถทำงานคนนอนทุ่งกับพี่น้อง
เขากะว่าเขาจะมากินคนเดียวแค่นๆนะคะนี่
กะว่าจะมาคนเดียวไม่ยอมนะพี่น้องนะที่ไร
เออเขากะว่าจะมาคนเดียวไม่ยอมเรียกเพื่อนเรียกฝูง
เรียบร้อยเลย
ป้าแล้วก็สองอุดมเกี่ยวสบายเลยค่ะนู่นนู่นนู่น แถวโคกผีอ่ะ เสียเบี้ยนี่มาอักเอาฮะ
ตอนลงเกี่ยวของไฟมานี่ เดี๋ยวนี้
เกี่ยวของมอง
อ๋อติดนั่นน่ะ
อืม
หลังบ้านแยกกระเมาอ่ะ
อืม
โอ้ ก็เอา เดี๋ยวเราจะทำการนะครับ
ข้าวข้าวเกือบเต็มอุ้ม
แล้วก็เดี๋ยวผมจะ จวดเลยนะพี่น้องนะ
จวนเลย
ไม่ต้องรอรถดึงครับเดี๋ยวดันขึ้นเลย
เออ ต้อง
ใจครับวันนี้ใจครับใจบอกเลยว่าใจ
ใจ เพื่อคลิปเพื่อคลิป
เดี๋ยวจะให้สร
เพื่อคลิปดีๆของเรานะคะเราจะจวดเลยเราจะไม่วินนะคะ
เดี๋ยวจะทำให้ให้ให้สรอมดูหน่อยครับว่า
เออ เออ
มันหาว่าผมมาอักเกาคนเดียวครับ
เอออักเอาแค่นๆเห็นไหมคะนี่พี่น้องโทษฐานไม่เรียกเพื่อนเรียกฝูง
เดี๋ยวผมจะ นี่ เดี๋ยวผม สูบน้ำออกปุ๊บผมจะจวดขึ้นเลยครับ
กลัวไม่เรียกไม่เรียกทีมงานนี่เป็นอย่างนี้แหละเสกให้จมเลย ป้าเรานี่เมื่อเช้าไม่ยอมเรียกก็เสกให้ติดนะ ติดต่อเขาดีนะ โรงงานนั่นแหละคุณรู้ไหมเป็นอะไร
นะ
สายสายสายพานพีช
ใส่ใส่สะพานพิษทาง คืออันคือมันนั่นมาเฮ้ย
เออ
นะครับพี่ไหม
ยังไม่สุดหน้าเลยข้าวไม่หมุนค่ะข้าวไม่ไหล
โอ้ยับเลย
ใส่สายพานผิดโอ้อาจารย์นี่เสียระบบหมดเลย
ไม่ไหวครับพี่น้องโอ้
อันน่ามากินน้ำนะ สับปะเลอคือบ่น้ำแม่ก็กินแน่
ก็นี่ครับ เดี๋ยว กำลังให้ลูกชายน้ำออกนะพี่น้องนะมืออาจจะสั่นๆหน่อยนะครับเนาะตอนนี้ก็หิวข้าวครับพี่น้อง
มันกำลังมาหิวเนาะ กำลังตื่นอยู่นะคะ
สลอก็
ปกติสรอนจะเป็นคนจม
ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาฝากเลยนะสลอนะไปไปกลับบ้านไป
ปกติสรอนยังจะจมก่อนเพื่อนนะปีนี้เสี่ยเบียร์เขาบรรเลงก่อน
ไปไปไป
<laughs> เขาอยากได้ช็อตเด็ดนะ
โอ
โอ้ย้
นี่ครับ
ดูพี่น้อง
ดู
หลักฐานรถ
หน้าหน้า
รถแรง รถแรงมีข้าว
บอแม นอันนั้นเขาอันนี้
ข้าวติดนะคะนี่ข้าวติดข้าวติดท่อนะนี่เขาโกยออก
บอแมน ต้องเอาข้าวเหนียวออกโอ้ยดูดูดูมันว่าผมมันว่ารถผมติดข้าวดีพี่น้อง ผมเกี่ยวข้าวเหนียวข้างบนนะพี่น้องนะเขาลงมาตรงนี้ก็เลย
เออพี่น้อง
ก็เลยเอ่อ
ร่างรวมอู้
เอาออกก่อนครับเดี๋ยวมันจะไปกวนน้องครับนี่มันมันใส่ร้าย
เทใส่กันเลย
โอ้
มันกินง่ายดีหุงง่ายทีเดียว
ตายตาย แบบนี้ไม่ไหวครับนี่ ขนาดไล่กลับบ้านมาหนีดิ ไล่ยังไม่ไปเลยครับ
อุ้ยเดี๋ยวไม่มีใครช่วยนี่
โอ้ ตายเลยนี่
เดี๋ยวทีมงานเหงากลัวเหงาเนาะ
งูสับปะเลอะ
อืม
เอ้า มาได้ไงนี่
คุณ
โอ้มันจิหลอนยังไง
นายหน้าคูบต้าไม่ยอมไปถ่ายคูบต้านะมาถ่ายรถใหญ่นะนี่นะ
มันบังลองเนี่ยมันจิหลอนยังไง แต่กูเกี่ยวให้เขาไปแห้งกันตัวดิ
ลองรถไถไงเด้อมันจะเกี่ยวให้หล่อนได้ยังไงนี่
สับปะเลอบอกผมเกี่ยวข้าวไม่สะอาดครับก็ ถ้าถ้าเกี่ยวสะอาดได้ไงนะพี่น้องนะมันเอียงซ้ายเอียงขวาอยู่ครับ
รถไถใหญ่เขาไถเป็นแบบนี้แหละ
ผมก็ พ่อพญานาคเราก็เริ่มทำงานแล้วครับ เริ่มทำงานแล้ว
เอาสู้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 หามสู้หาม
อันนี้อันนี้เป็นเอ่อท่อสูบน้ำซิ่งสิบนิ้วนะครับนะ อันนี้แปดนิ้ว
อันนี้ท่อซิ่งจากบุรีรัมย์นะคะพี่น้องส่งเข้าประกวด
เจ้าของเขาหลอนเลย
นั่นทับเปลือว่าเสียเบียร์
ท่อสูบน้ำซิ่งครับแปดนิ้วครับพี่น้อง
อืม
เอา ยาวๆกันไปครับ ผมมือจะรู้เนี่ยเจ้าของมาแล้วมาแล้ว โอ้ รถไฟกำลังต่อแถวมาครับรถไฟเรา สวัสดีครับสวัสดี โอ้ ใกล้เลือกเล่นแล้วเนี่ย
ถ้าแต่ก่อนนี่เขาจะซีเรียสนะคะเพราะว่าเขาไม่เขาไม่ได้ทำคลิปเนาะเขาจะเครียด
มาเปล่า
เขาจะขึงขังเดี๋ยวนี้เขาเล่นเขาหัวได้ค่ะเพราะว่าเขามีช่องแล้วเออ เพื่อช็อตเด็ดแล้วทำได้ <laughs> ลูกน้องเขาบอกว่าอยากได้ช็อตเด็ด
บอกมันว่าลูกพี่ลูกพี่เดี๋ยวตกเท่นเบิ้งเบิ้งเบิ้งห้อยห้อยดันมาเลยคุณอ่ะ
เขาก็เลยนั่นเออ
เบิ้งห้อยดันมาแบบ พุ่งมาเลยนะพี่น้องนะมันมันเอียงลงปุ๊บผมดันปูดมาแอ๊กอยู่ตรงนี้ครับ
เมนลุงหมากเราใช้หน้านี่นะ
เขาปลูกมัน
บุมันกับเกี่ยวดอก
ปลูกมันแล้วก็ไถพันสามดิ
เขาพันสามเออ
เออ เบิ้งให้นั่นเกือบตายเนาะให้นั่นเนาะ
รถไถฟอร์ดเนาะรถไถใหญ่เนาะ
นี่ครับนารถรถไถใหญ่นะพี่น้องนะปลูกมันแล้วก็ไถพันสามครับมันเลย เป็นสภาพนี้ครับก็ไม่เป็นไรครับผม ไม่ซีเรียสครับพี่น้อง เอ้าสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องซีเบียร์ดัมซิ่งด้วยนะเดี๋ยวรอชมตอนต่อไปครับสวัสดีครับ โล ฮะ
เอา
โอ้โหแล้วเห็นแต่สอบอ่ะ
ปูเอกจะมาหยังนี่ ปูเอกจะมาหยัง
แล้วเหรอบ่ เออ แค่นี้แหละจ้ะ
อืม มาเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ จะมาดูขั้นตอนต่อไปว่าจะทำยังไงนะคะ
ต้มตะผีแล้ว
เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปว่าจะทำยังไงต่อไป